คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับตรงกับวันพุธนะครับที่สามสิบแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับวันนี้ก็จะมีแนวทางนะครับลาวพัฒนามาฝาก เอฟ ซี คือเก่าเหมือนเดิมนะครับเนาะ นะครับวันนี้เราก็จะไปตามนะครับไม่ว่าจะเป็นของเซียนรุ่นนะครับหลายๆคนหลายๆท่านนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นเซียนลำปาวเซียนอุดร คนโคราชนะครับ อ่าหลายๆคนหลายๆท่านนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปตามกันว่าคนบ้านนอกอะไรอย่างสี่ละนะครับเนาะ <coughs> อันนี้ก็จะมีแนวทางนะครับของเซียนอุดรนะครับเซียนอุดรนะครับเนาะ ก็เอามาฝาก เอฟ ซี คือเก่านะครับเนาะนะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่รอคอยนะครับเนาะชอบกระจัดขัดกระผ่านนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับแล้วก็ยังจะมีฮานอยนะครับเมื่อวานก็เข้านอยเดียวนะครับเนาะ นะขอโทษขออภัยนะครับเนาะนะแต่ว่าเข้านอยเดียวก็ยังดีกว่าไม่เข้าเนาะ นะครับเข้าศูนย์ห้านะครับเนาะเมื่อวานนะครับ วันนี้เราก็จะไปตามลาวพัฒนาของเซียนอุดรกันนะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ นะวันนี้สองทุ่มครึ่งนะครับก็ ชอบกระจัดขัดก็ผ่านนะครับเนาะสองทุ่มครึ่งวันนี้ก็ขอให้มีโชคมีหมานกันนะครับเนาะทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามนะครับที่ติดตามนะครับที่ กดแชร์กดไลค์นะครับให้กับทางช่องจำนอง พาม่วนนะครับเนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสองทุ่มครึ่งวันนี้ก็ไปจัดกันนะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเซียนอุดรเด้อนะครับ เอฟ ซี นะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีกันนะครับเนาะ <laughs> ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับเนาะเพราะว่าเซียนนะครับที่ให้เรามานะครับเนาะเซียนก็บ่ฮู้คือกันนะครับเนาะว่ามันสิออกตัวใดนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ซื้อนะครับเนาะถ้าเราชอบเราก็จังจัดนะครับถ้าเราไม่ชอบเราก็ปล่อยผ่านไปก่อนเด้อนะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะอ่ะ เดี๋ยวเราไปตามกันได้นะครับเดี๋ยวเราไปตามกันเลยนะครับสำหรับ นะสองทุ่มครึ่งวันนี้ก็ขอให้เฮงปังๆกันนะครับไปไปดูกันเลย
ครับผมนะครับมามาตามกันเลยนะครับมาตามกันเลยนะครับสำหรับเซียนอุดรนะครับ วันนี้วันพุธวันพุธที่สามสิบนะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันนี้ก็มีลาวพัฒนานะครับ เนาะเราก็ไปตามกันต่อเลยนะครับ นะเพื่อ เป็นแนวทางนะครับเป็นเป็นแนวทางเด้อนะครับ วันนี้สองทุ่มครึ่งนะครับสองทุ่มครึ่งนะครับ นะชอบกระจัดขัดกระพานนะครับเนาะวันนี้ก็ปล่อยไปแล้วนะครับของเซียนรุ่นก็ปล่อยไปแล้วนะครับ อ่าเราก็มาตามต่อของเซียนอุดรนะครับแล้วก็เซียนลำปาวคนโคราชนะครับเซียนกทมโอ้หลายเซียนนะครับวันนี้จะลงให้หมดจะทันไม่ทันนะครับ นะถ้าไม่ทันก็ไปดูทางคลิปช็อตเอานะครับเนาะ นะถ้าไม่ทันก็ไปทางช็อตนะครับ เอฟ ซี นะครับก็จะพยายามลงให้ทันนะครับเพราะว่าวันนี้ก็สองทุ่มครึ่งนะครับเนาะนะก็ทันอยู่ดอกคิดว่านะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> อ่ะวันนี้มาดูกันว่าเซียนอุดรนะครับให้เลขโอ้เลขหลายตัวแท้ เลขติดนี่เป็นเลขติดนะครับ นะนี่เลขติดนะครับสี่นะครับแนวทางลาวพัฒนานะครับเซียนอุดรสามสิบตุลาหกเจ็ดนะครับเลขติดนี่เป็นเลขติดนะครับ เนาะเป็นเลขติดเป็นแบบไหนดอเลขติดก็คือเลขจับคู่นะครับ เอฟ ซี นะครับนะ เลขก็ให้มีเลขซุ้มนี่นะครับเนาะเลขติดเขาเรียก เอาสีส้มโลดวันนี้ เอา เป็นยังไง อันนี้เป็นเลขติดนะครับของเซียนอุดรนะครับสี่ห้าหกโอ้เห็นบ่เนาะเนาะคือเป็นแต่บ่ชัดแท้ เอา อ่ะมาดูกันเลยนะครับมาดูกันเลยนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เก้าสี่ หนึ่งเก้า อ้าวศูนย์ศูนย์มาจะใส่อีกหกหกเอา มาแปลกแค่นอมือนี้นอ เอานะครับ เอฟ ซี นะครับ เป็นแค่แนวทางเด้อแนวทางนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน อืม นะครับ ชอบกระจัดขัดก็ผ่านไปนะครับ เอฟ ซี นะครับมีเป็นแค่แนวทางนะครับของเซียนนะครับ อุดรส่งมาให้แล้วนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับชอบกระจัดขัดก็ผ่านนะครับ นะเป็นแนวทางของเซียนอุดรนะครับเนาะ วันนี้ก็ สี่สาม แปด สิบสองคู่นะครับเนาะ สี่สามสิบสองอ่าสิบสองคู่นะครับ เอฟ ซี นะ มาแบบกันด่วนๆนะครับมาแบบกันด่วนๆเลยนะครับเนาะ นะก็ เซียนอุดรนะครับวันนี้ก็ คือมีเลขเบิ้ลนำเนาะมือนี้เนาะเซียนอุดรเนาะนะครับ เนาะ นะครับ เอฟ ซี มั่นใจเลขเบิ้ลหรือจังได้เนาะเซียนอุดรมือนี้เนาะนะครับก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับ เอฟ ซี นะครับ นะชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปนะครับเนาะ นี่ครับแนวทางนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับเนาะ นี่ก็ของเซียนอุดรนะครับไปตามมาให้แล้วนะครับ เอฟ ซี นะ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับเนาะสูตรก็ไม่ได้ปักหลักยังไงนะครับเนาะก็เน้นเอานะครับบนล่างนะครับบนล่างนะครับเนาะนะกลับด้วยก็แล้วกันนะครับ เอฟ ซี นะครับ นะเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อเอาไปซื้อนะครับสองทุ่มครึ่งวันนี้นะครับ สำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับเนาะสองทุ่มครึ่งวันนี้ก็ จัดไปนะครับ เอฟ ซี นะครับชอบก็จัดไปเลยนะครับ นะคันไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับวันศุกร์ค่อยมาตามกันอีกนะครับเนาะวันศุกร์เข้ามาตามกันใหม่ก็ได้นะครับเนาะถ้าวันนี้ไม่ชอบ นะก็วันศุกร์นะครับนะนะครับ เอฟ ซี นะครับนะไม่ชอบเราก็ผ่านไปก่อนนะครับเนาะเดี๋ยววันศุกร์เราก็มาตามกันอีก นะครับวันศุกร์เราก็มาตามกันอีกนะครับ อ่ะ เอฟ ซี ทุกคนท่านเอาแคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับแคปหน้าจอไว้ก่อนเด้อนี่ครับเนาะ แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะนะ เอฟ ซี อ่ะชอบก็จัดขัดกระพานนะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเป็นแค่แนวทาง นะครับวันนี้วันที่สามสิบนะครับตรงกับวันพุธนะครับนะวันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนะอีกไม่อีกเดือนหนึ่งนะครับก็ ปีใหม่อีกแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับซื้อนะครับนะก็มีความเสี่ยงหมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยงทั้งนั้นนะครับเนาะก็ใช้วิจารณญาณนะครับเนาะชอบอย่างเราค่อยจัดนะครับเนาะอ่ะวันนี้ก็ขอให้ ชอบก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์ไว้เด้อนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด่นนะครับของช่องจำนองพาม่วนนะครับเนาะนะเซียนท่านใดที่มีแนวทางดีๆเด่นๆก็ติดต่อได้นะครับศูนย์ หก สอง ห้า สาม เก้า เจ็ด หก หก เก้านะครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม